เผยภาพชุดแรก OPPO Reno สิบสี่ โชว์ดีไซน์กล้องใหม่ คาดเปิดตัวเดือนพฤษภาคมนี้ เริ่มมีข่าวลือของ OPPO Reno สิบสี่ Series ออกมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งคาดกันว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเครื่องชุดแรกเผยออกมาแล้วครับ ซึ่งเราจะได้เห็นดีไซน์ที่ปรับเปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนอีกด้วย โดยภาพชุดนี้จะมีทั้งดีไซน์กล้องของ OPPO Reno สิบสี่ ที่มีกล้องหลัง สอง ตัว วางบนฐานกล้องที่นูนขึ้นจากฝาหลังเล็กน้อย คล้ายกับ Reno สิบสาม เดิม แต่จะเห็นว่าจุดที่แตกต่างกันออกไปก็คือไฟแฟลชที่ให้มามากถึง สาม ดวงครับ และเลื่อนตำแหน่งกล้องเสริมอีกตัวลงมาระหว่างกลางของกล้องทั้งคู่ และมีกรอบที่เสริมความสวยงามเพิ่มขึ้นมาอีกครับทำให้ตัวกล้องดูทรงพลังขึ้นกว่า OPPO Reno สิบสาม อีกนิด และอีกภาพจะเป็นภาพด้านข้างของตัวเครื่องที่โชว์ความเรียบหรูของกรอบโลหะ และมุมนี้ก็เห็นชัดๆว่าหน้าจอและฝาหลังจะเป็นแบบแบนราบ เช่นเดียวกันกับ OPPO Reno สิบสาม ส่วนสเปคก็มีรายงานว่า OPPO Reno สิบสี่ จะใช้ชิป Dimensity แปดพันสามร้อยห้าสิบ มีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้าเก้า นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เหมือนเดิม แต่จุดที่อัปเกรดขึ้นมาจะมีแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นจาก ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์เป็น หกพัน มิลลิแอมป์และมีกล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide แปดล้านพิกเซล และเลนส์ tele สองเท่า ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ คาดว่า OPPO Reno สิบสี่ จะเปิดตัวทางการที่จีนในเดือนพฤษภาคมนี้